ครั้งแรกเลยจิตดี ศรีดีเปิดตัวแฟนหนุ่มกลางรายการหลังคบกันนาน สิบห้า ปี ล่าสุดจิตดีก็ได้ไปเปิดใจเผยเรื่องราวต่างๆของชีวิตรวมถึงเรื่องการทำงานกับคุณพุทธอภิวรรณในรายการ Club Friday Show เมื่ออั๋นภูวนาถถามว่ามีความรู้สึกถูกกดไหม เธอก็ตอบว่าพี่เขาไม่ได้ทำให้รู้สึกกด เจี๊ยบนั่งตรงนี้เจี๊ยบรู้สึกว่าเจี๊ยบจะทำยังไงให้คนดูดูงานของเรา ดูเรื่องที่เรากำลังจะเล่า เพราะเราทำงานกันเป็นทีม ไม่เคยว่าฉันจะต้องแย่งซีนเธอ หรือว่าเธอต้องแย่งซีนฉัน เจี๊ยบไม่เคยรู้สึกอย่างนั้น แต่ถามว่ามีไหมแบบว่าถึงขั้นอื้อหืออยากจะอะไรอย่างนี้เหรอคะ มันก็ต้องมีบ้างทำงานด้วยกันน่ะ ทั้งนี้จิตดีได้พาแฟนหนุ่มที่คบกันมานาน สิบห้า ปีเปิดตัวในรายการ Club Friday Show โดยฝ่ายชายได้เผยถึงเรื่องราวความรักในครั้งนี้ว่า นึกถึงช่วงเวลาในตอนเด็กๆตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา นึกถึงตอนที่เราอ่านหนังสือด้วยกันตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา มันคุ้มค่ากับการอยู่ด้วยกัน สมัยก่อนไม่คิดว่าจะจีบเขาเป็นแฟน แต่สุดท้ายเราก็ฝืนใจตัวเองไม่ได้และแล้วความลับของจิตดีผู้ประกาศข่าวชื่อดังก็ถูกเปิดเผยนะครับว่าคบแฟนมานานแล้วถึง สิบห้า ปีสมกับเป็นคู่รักที่น่ารักที่ได้ออกสื่อครั้งแรกนะครับ หลังจากมีข่าวเกาเหลากับพุทธอภิวรรณนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง